Toyota. Ready to challenge the E V world.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันยี่สิบห้า มีเรื่องใหญ่ในวงการรถยนต์ที่เอ่อต้องบอกว่าน่าจับตาแบบสุดๆ เลยครับ
สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ไม่ว่าหันไปทางไหนใครๆ ก็เฮละโลไปรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV กันหมดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กระแสแรงมากจริง
แต่มีพี่เบิ้มอย่างโตโยต้าเนี่ยสิครับ ที่ดูเหมือนจะยืนต้านลมอยู่คนเดียว
ๆ อืม ก็ไม่เชิงต้านลมซะทีเดียวนะคะ
พวกเขากำลังเดิมพันครั้งใหญ่กับเทคโนโลยีไฮบริดชนิดที่ว่าไม่ใช่แค่ทางเลือกเสริม แต่ดันขึ้นมาเป็นคู่แข่งกับ EV เลยทีเดียว
ถูกต้องค่ะ ยกให้เป็นคู่แข่งเลย
คำถามตัวใหญ่ ๆ เลยคือทำไมทำไมโตโยต้าถึงเลือกเส้นทางนี้ ในขณะที่ค่ายอื่นเขามุ่งหน้าสู่ EV เต็มตัวกันหมดแล้ว
นั่นสิคะ
มันเป็นเกมที่ฉลาดหรือว่าพี่เขากำลังจะเอ่อตกขบวนกันแน่
เป็นคำถามที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ การตัดสินใจของโตโยต้าครั้งนี้มันสวนทางกับกระแสหลักพอสมควรเลยนะคะ
ใช่ไหมล่ะครับ
ทำให้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ เขากำลังคิดอะไรอยู่กันแน่
งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ก่อนเลยดีกว่าว่า จริง ๆ แล้วแผนของ Toyota มันคืออะไรกันแน่ เขาไม่ได้แอนตี้ EV ขนาดนั้นใช่ไหมครับ
ไม่ได้แอนตี้เลยค่ะ ต้องทำความเข้าใจก่อนนะคะว่าโตโยต้าไม่ได้ปฏิเสธรถยนต์ไฟฟ้าหรือ บี อี วี นะคะ
อ๋อ ไม่ได้ปฏิเสธ
ใช่ค่ะ แต่มุมมองของพวกเขาคือการกระโดดไปสู่ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ทันที อาจจะไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกตลาดหรือทุกคนบนโลกใบนี้ในตอนนี้นะคะ
อ๋อ คือมองว่าโลกยังไม่พร้อมเต็มที่ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ แนวทางของโตโยต้าจึงเรียกว่า ยุทธศาสตร์หลากหลายเส้นทาง หรือ Multi Pathway Strategy
Multi pathway
ใช่ค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ไม่ได้เทหมดหน้าตักไปที่เทคโนโลยีเดียว แต่พัฒนาหลาย ๆ อย่างไปพร้อมกันเลย
หลายอย่างนี่มีอะไรบ้างครับ
ก็มีทั้งรถยนต์ไฮบริดหรือ HEV ที่เราคุ้นเคยกันดี แล้วก็ Plug-in Hybrid PHEV ที่เสียบปลั๊กชาร์จได้
ครับ ครับ
รถยนต์ไฟฟ้าแบตเตอรี่หรือ บี อี วี ก็ทำค่ะ แล้วก็ยังมีรถยนต์เซลล์เชื้อเพลิงไฮโดรเจน หรือ FCEV อีกด้วย
โห เล่นทุกทางเลย แล้วทำไมต้องทำหลายอย่างขนาดนั้นล่ะครับ มันไม่เปลืองทรัพยากรเหรอ
เหตุผลหลัก ๆ ที่โตโยต้าให้ไว้ก็คือความพร้อมของโครงสร้างพื้นฐานค่ะ
อ๋อ พวกสถานีชาร์จ
ใช่ค่ะ อย่างสถานีชาร์จ EV เนี่ยมันยังไม่ครอบคลุมเท่าปั๊มน้ำมันในหลาย ๆ ประเทศใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของทรัพยากรด้วย
ทรัพยากรยังไงครับ
มีข้อมูลที่น่าสนใจมากจากโตโยต้าเองนะคะ เขาบอกว่าปริมาณแบตเตอรี่ที่ต้องใช้ผลิตรถ EV หนึ่งคันเนี่ย
ครับ
สามารถนำไปผลิตรถไฮบริดหรือ HEV ได้มากถึง เก้าสิบ คันเลยนะคะ
ฮะ จริงดิครับ เก้าสิบ คันเลยเหรอ โอ้โห
ใช่ค่ะ เก้าสิบ คัน
นี่มันเหมือนกับว่าแทนที่จะทำรถไร้มลพิษเต็มรูปแบบได้คันเดียว ก็เปลี่ยนไปทำรถที่ลดมลพิษได้เยอะตั้ง เก้าสิบ คันแทน
ถูกต้องค่ะ
แบบนี้มันช่วยลดคาร์บอนในภาพรวมได้เร็วกว่าในระยะสั้นหรือเปล่าครับเนี่ย
นั่นคือแนวคิดหลักเลยค่ะ เป็นการมองเรื่องการลดคาร์บอนในภาพรวมที่กว้างขึ้น แล้วก็เป็นการกระจายความเสี่ยงด้วย ไม่ต้องไปเริ่มนับหนึ่งใหม่หมด ถือเป็นการเตรียมพร้อมที่เอ่อยืดหยุ่นมากค่ะ
โอเค เข้าใจแล้วครับว่าทำไมถึงต้องมีหลายทางเลือก ทีนี้ไอ้ที่เขาเดิมพันหนักๆ อย่างไฮบริดเนี่ย มันต้องมีของดีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆ ถึงกล้าเอามาชนกับ EV ตรงๆ เลย
แน่นอนค่ะ
เห็นว่ามีเครื่องยนต์ตัวใหม่ชื่อ Dynamic Force ที่เขาคุยนักคุยหนาว่าเป็นก้าวกระโดดครั้งประวัติศาสตร์เลยเหรอครับ ฟังดูอลังการมาก
ใช่ค่ะ คำว่าก้าวกระโดดนี่ไม่ได้พูดเกินจริงเท่าไหร่ เพราะข้อมูลทางวิศวกรรมยืนยันว่า มันไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่การออกแบบใหม่เกือบทั้งหมดเลยค่ะ
ออกแบบใหม่หมดเลย
ใช่ค่ะ หัวใจสำคัญคือการรีดประสิทธิภาพเชิงความร้อน หรือ thermal efficiency ออกมาให้ได้สูงสุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ประสิทธิภาพเชิงความร้อน
ซึ่งในเวอร์ชั่นที่ทำงานร่วมกับระบบไฮบริดเนี่ยทำได้สูงถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ
สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย เดี๋ยวนะครับ ประสิทธิภาพเชิงความร้อนเนี่ยมันคืออะไร และ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี้มันเยอะแค่ไหน อธิบายแบบบ้านๆให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ ประสิทธิภาพเชิงความร้อนพูดง่ายๆ ก็คือความสามารถของเครื่องยนต์ในการเปลี่ยนพลังงานความร้อน จากการเผาไหม้เชื้อเพลิง ให้กลายเป็นพลังงานกล
อ๋อ เปลี่ยนความร้อนเป็นแรง
ใช่ค่ะ ยิ่งเปอร์เซ็นต์สูงก็แปลว่า ยิ่งเปลี่ยนพลังงานได้เก่ง สูญเสียไปเป็นความร้อนทิ้งเปล่าๆน้อยลง ซึ่งเครื่องยนต์เบนซินทั่วไปในปัจจุบัน ส่วนใหญ่อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเอง
อ๋อ แค่ สามสิบ กว่ากว่า
การทำได้ถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี่ถือว่าสูงมากจริง ๆ ค่ะ
โอ้โห คือเหมือนบีบน้ำมันทุกหยดให้ทำงานคุ้มค่าที่สุด ว่างั้นเถอะ แล้วเขาทำได้ยังไงครับ ไอ้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มีเคล็ดลับอะไร
มันมาจากหลายเทคโนโลยีประกอบกันค่ะ อย่างแรกคือการออกแบบลูกสูบให้มีระยะชักยาวหรือ long stroke ขึ้น
ชักยาว
ใช่ค่ะ นึกภาพเหมือนกระบอกสูบมันสูงขึ้น ช่วยให้เผาไหม้เชื้อเพลิงได้สมบูรณ์ขึ้น ลดการสูญเสียความร้อนไปที่ผนังกระบอกสูบ
อ๋อ ชักยาวเผาดีขึ้น
ใช่ค่ะ แล้วก็เพิ่มอัตราส่วนกำลังอัดให้สูงมาก ๆ ถึง สิบสี่จุดศูนย์จุดหนึ่ง ในรุ่นไฮบริด
สิบสี่ ต่อหนึ่ง
ใช่ค่ะ เหมือนกับการบีบอัดอากาศกับน้ำมันให้แน่นสุดๆ ก่อนจุดระเบิด ทำให้ได้พลังงานออกมามากขึ้นอีก แล้วก็มีระบบฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงอัจฉริยะที่เรียกว่า ดี โฟร์ เอส
ดี โฟร์ เอส
อันนี้มีหัวฉีด สอง ชุดเลย ทั้งฉีดตรงเข้าห้องเผาไหม้ แล้วก็ฉีดที่ท่อร่วม ไอ ดี ทำให้ควบคุมการจ่ายน้ำมันได้แม่นยำสุดๆ ในทุกรอบความเร็วเลยค่ะ
ฟังดูซับซ้อนน่าดู แต่ผลลัพธ์คือประหยัดขึ้นแรงขึ้น
ถูกต้องค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยคือการทำงานร่วมกับสมองกล อย่างระบบ Hybrid Generation ใหม่ที่เรียกว่า ที เอช เอส ไอ ไอ หรือ Toyota Hybrid System ไอ ไอ
ที เอช เอส ไอ ไอ
ตัวนี้ฉลาดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันจะคอยดูตลอดว่าเมื่อไหร่ควรใช้เครื่องยนต์ เมื่อไหร่ควรใช้มอเตอร์ไฟฟ้า หรือเมื่อไหร่ควรใช้ทั้งคู่ทำงานพร้อมกัน
อืม
หลักการคือมันจะพยายามให้เครื่องยนต์ทำงานเฉพาะในรอบที่มันประหยัดน้ำมัน และมีประสิทธิภาพสูงสุดเท่านั้น
อ๋อ เลือกจังหวะให้
ใช่ค่ะ ถ้าขับช้าๆ ในเมืองหรือตอนรถติด มันก็จะดับเครื่องยนต์ แล้วใช้แต่มอเตอร์ไฟฟ้าแทน ประหยัดไปได้เยอะเลย
สุดยอด สรุปคือ เครื่องยนต์เทพ ประหยัดสุด บวกกับระบบไฮบริดสุดฉลาด คอยจัดการให้ทุกอย่างลงตัวที่สุด นี่สินะ อาวุธลับของโตโยต้า
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วพอเอาเทคโนโลยีทั้งหมดนี้ไปใส่ในรถตลาดอย่าง Camry อาร์ เอ วี โฟร์ หรือ Corolla Cross ผลลัพธ์จริง ๆ บนถนนมันเป็นยังไงบ้างครับ ประหยัดจริงไหม
ถ้าดูจากตัวเลขทดสอบอย่างเป็นทางการจาก อี พี เอ หรือสำนักงานปกป้องสิ่งแวดล้อมของสหรัฐนะคะ ถือว่าทำได้น่าประทับใจเลยค่ะ
ครับ
อย่าง Toyota อาร์ เอ วี โฟร์ Hybrid เนี่ย มีอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบเก้า ไมล์ต่อแกลลอน หรือ เอ็ม พี จี
สามสิบเก้า เอ็ม พี จี
ส่วนรุ่นน้องอย่าง Corolla Cross Hybrid ทำได้ดีกว่าที่ สี่สิบสอง เอ็ม พี จี ค่ะ
โอ้ สี่สิบสอง เลย
ซึ่งถ้าแปลงเป็นหน่วยที่เราคุ้นเคย ก็ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตรสำหรับรถ เอส ยู วี ถือว่าประหยัดใช้ได้เลยค่ะ
สิบหกถึงสิบเจ็ด โลลิตรสำหรับ เอส ยู วี ก็ถือว่าโอเคเลยนะ แต่ผมเหมือนเคยได้ยินว่าแว่วมาว่า ตัวเลขทดสอบกับใช้งานจริงมันอาจจะไม่เท่ากัน อันนี้จริงไหมครับ
ต้องย้ำนะคะว่าข้อมูลส่วนนี้มาจากรายงานบางแหล่งเท่านั้น และยังต้องรอการพิสูจน์เพิ่มเติมค่ะ
ครับครับ เข้าใจครับ
มีรายงานบางชิ้นที่อ้างอิงผลการทดสอบในสภาพการใช้งานจริงบางรูปแบบ พบว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันของรถไฮบริดอาจจะสูงกว่าตัวเลขที่ประกาศไว้ได้เหมือนกัน
สูงกว่า เยอะไหมครับ
มีการอ้างตัวเลขว่าอาจสูงกว่าได้ถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ในบางสถานการณ์ค่ะ
โห สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นี่ต่างกันเยอะเลยนะ เอ้า แล้วตกลงมันยังไงกันแน่เนี่ย ทำไมตัวเลขมันแกว่งได้ขนาดนั้นล่ะครับ
ปัจจัยมันเยอะมากค่ะ ทั้งสภาพการจราจรที่เราเจอในแต่ละวัน สไตล์การขับขี่ของแต่ละคนเลย
อ๋อ ขับซิ่งขับช้า
ใช่ค่ะ ขับเร็ว ขับช้า ออกตัวกระชาก หรือค่อยๆ ไป น้ำหนักที่บรรทุก หรือแม้แต่อุณหภูมิอากาศภายนอกก็ส่งผลต่ออัตราสิ้นเปลืองได้หมดค่ะ
อืม เข้าใจได้
แต่ในทางตรงกันข้ามก็มีข้อมูลการทดสอบอีกด้านเหมือนกันนะคะ เช่นมีการทดสอบ Toyota Corolla Touring Sport สองจุดศูนย์ Hybrid ในสภาพการขับขี่ในเมืองเป็นหลัก
ครับ
พบว่าทำอัตราสิ้นเปลืองได้ดีเยี่ยมมาก ๆ ถึง สามจุดสาม ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร หรือเทียบเท่าประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม เอ็ม พี จี เลยนะคะ
เจ็ดสิบเอ็ดจุดสาม เอ็ม พี จี นี่มันเกือบ สามสิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะ
ใช่ค่ะ ประหยัดแบบสุดๆ
แสดงว่าถ้าขับในเมืองบ่อยๆ หรือเป็นคนขับรถนุ่มนวลไม่รีบร้อน เจ้ารถไฮบริด Dynamic Force นี่ มันจะโชว์เทพเรื่องความประหยัดได้เต็มที่เลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ พฤติกรรมการขับขี่มีผลอย่างมากจริง ๆ โดยรวมแล้วนักวิจารณ์ส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างชื่นชมเรื่องความประหยัดที่ทำได้ดีกว่ารุ่นเครื่องยนต์ธรรมดาชัดเจนนะคะ
ครับ
แล้วก็สมรรถนะที่ตอบสนองดีขึ้นด้วย แต่ก็มีจุดที่มักจะพูดถึงการเป็นข้อสังเกตเหมือนกันคือเรื่องเสียงเครื่องยนต์ค่ะ
เสียงเครื่องยนต์ ดังเหรอครับ
บางครั้งอาจจะรู้สึกว่าเสียงเครื่องยนต์ดังเข้ามาในห้องโดยสารมากกว่าที่คาด โดยเฉพาะเวลาเร่งเครื่องหนักๆ หรือขับขึ้นทางลาดชันนะคะ
อ๋อ ที่เสียงดังนี่มันเป็นเพราะระบบไฮบริดมันพยายามเค้นให้เครื่องยนต์ทำงานในรอบที่ประหยัดสุดๆ หรือเปล่าครับ แบบว่าต้องเร่งรอบสูงหน่อยเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด
นั่นเป็นผลข้างเคียงของการที่ระบบ ที เอช ไอ เอส พยายามควบคุมให้เครื่องยนต์ทำงานในจุดที่มันมีประสิทธิภาพเชิญความร้อนสูงสุด ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นรอบการทำงานที่สูงกว่าที่เราคุ้นเคยในรถยนต์ทั่วไป เลยทำให้มีเสียงดังเข้ามาบ้าง
อ๋อ เข้าใจได้
ก็เป็นเรื่องที่ต้องแลกกันไประหว่างประสิทธิภาพกับความเงียบในบางจังหวะค่ะ
เข้าใจได้ครับ เหมือนมีข้อดีข้อสังเกตกันไป ทีนี้คุยเรื่องเทคโนโลยีไปเยอะ มาเรื่องสำคัญที่สุดสำหรับหลาย ๆ คนดีกว่าครับ เรื่องเงินเงินทองทอง
เรื่องนี้สำคัญค่ะ
ซื้อรถนี่ไม่ได้ดูแค่ว่ามันเจ๋งแค่ไหน ต้องดูด้วยว่ามันคุ้มค่ากับเงินในกระเป๋าเราไหม โตโยต้าก็เลยชูเรื่องต้นทุนรวมในการเป็นเจ้าของหรือ ที ซี โอ เป็นอีกหมัดเด็ดเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เรื่อง ที ซี โอ หรือ Total Cost of Ownership นี่สำคัญมากจริง ๆ เพราะมันไม่ใช่แค่ราคาตอนซื้อรถจบนะคะ
ครับ
แต่มันคือค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราต้องจ่ายตลอดเวลาที่เราเป็นเจ้าของรถคันนั้น ทั้งค่าน้ำมัน ค่าไฟฟ้า ค่าบำรุงรักษาตามระยะ ค่าประกันภัยรายปี แล้วก็ค่าเสื่อมราคาของตัวรถด้วย
อืม เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ซึ่งมีงานวิจัยที่น่าสนใจชี้ว่า โดยเฉลี่ยแล้วรถยนต์ไฟฟ้าหรือ EV มักจะมีราคาเริ่มต้นที่สูงกว่ารถไฮบริดหรือรถยนต์สันดาปแบบดั้งเดิมพอสมควรเลยค่ะ
สูงกว่าเยอะไหมครับ
ส่วนต่างเฉลี่ยอาจจะสูงถึงเกือบ เก้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ สามแสน บาทไทยเลยทีเดียวค่ะ
โอ้ส่วนต่างเกือบ สามแสน นี่แค่ราคาเริ่มต้นนะเนี่ย แล้วค่าอื่นๆล่ะครับ
นอกจากราคาซื้อที่อาจจะสูงกว่าแล้ว ยังมีปัจจัยอื่นอีกค่ะ เช่น ข้อมูลบางส่วนชี้ว่าค่าเบี้ยประกันภัยสำหรับรถ EV อาจจะสูงกว่ารถประเภทอื่น
อ๋อ ประกันแพงกว่า
อาจจะนะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องของอัตราการเสื่อมมูลค่า หรือที่เราเรียกว่าราคาตกในช่วง ห้า ปีแรกของการเป็นเจ้าของ ซึ่งข้อมูลในอดีตบางส่วนก็ชี้ว่า EV อาจจะมีอัตราการเสื่อมราคาที่สูงกว่ารถยนต์ประเภทอื่นได้เหมือนกันค่ะ
อืม ฟังดูแบบนี้เหมือนกับว่า ถึง EV จะประหยัดค่าน้ำมัน แต่พอรวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ กับราคาที่แพงกว่าตอนแรกแล้วไฮบริดน่าจะคุ้มกว่าในระยะยาวหรือเปล่าครับ
เอ่อ ตรงนี้ล่ะค่ะที่มันซับซ้อนและไม่ตายตัว
อ้าว ไม่ตายตัวเหรอครับ
มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไปค่ะ มีการศึกษา ที ซี โอ โดยเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายรวมตลอดระยะเวลา เจ็ด ปี พบผลลัพธ์ที่น่าประหลาดใจเหมือนกัน
ยังไงครับ
อย่างเช่น เมื่อเทียบรถซีดานยอดนิยมอย่าง Tesla Model ทรี ซึ่งเป็น EV กับ Toyota Camry ที่มีทั้งรุ่นธรรมดาและไฮบริดนะคะ
ครับ
Model ทรี กับ Camry ปรากฏว่าต้นทุนรวมตลอด เจ็ด ปีของ Model ทรี เนี่ย ต่ำกว่า Camry เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองค่ะ
เดี๋ยวนะ อะไรนะครับ Model ทรี ถูกกว่า Camry นิดหน่อย นึกว่าจะแพงกว่าซะอีกมันยังไงกันครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แทบจะไม่ต่างกันเลย แต่ว่ามันยังพีคกว่านั้นอีก
ยังมีอีกเหรอครับ
พอขยับไปดูในกลุ่มรถ เอส ยู วี ยอดนิยม เมื่อเทียบ Tesla Model Y ที่เป็น EV กับ Toyota Highlander ซึ่งเป็น เอส ยู วี ขนาดใหญ่มีรุ่นไฮบริดด้วยนะคะ
ครับ
Model Y กับ Highlander ผลกลับตาลปัตรเลยค่ะ กลายเป็นว่า Tesla Model Y มีต้นทุนรวมตลอด เจ็ด ปี ถูกกว่า Toyota Highlander อย่างมีนัยสำคัญเลย คือถูกกว่าถึงประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
เฮ้ย อันนี้ยิ่งงงไปใหญ่ ทำไมซีดานผลแบบหนึ่ง เอส ยู วี ผลอีกแบบล่ะครับ ตกลง ที ซี โอ นี่มันยังไงกันแน่
เนี่ยแหละค่ะคือความซับซ้อนของ ที ซี โอ มันมีปัจจัยเยอะมากที่ส่งผล ทั้งราคาเริ่มต้นของรถแต่ละรุ่นที่ต่างกัน ค่าไฟฟ้าเทียบกับค่าน้ำมันในแต่ละพื้นที่ซึ่งไม่เท่ากันเลย
อ๋อ ใช่ใช่
ค่าบำรุงรักษาที่ EV มักจะถูกกว่าเพราะชิ้นส่วนน้อยกว่า เงินอุดหนุนจากภาครัฐในบางประเทศที่อาจจะมีให้ EV แต่ไม่มีให้ไฮบริด
ครับ
และที่สำคัญคือค่าเสื่อมราคาของรถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อก็ไม่เท่ากันอีก
โอ้โห ปัจจัยเยอะจริง
ดังนั้นจะเห็นว่าการจะฟันธงว่า EV หรือไฮบริดใครมี ที ซี โอ ถูกกว่ากันแบบตายตัวเนี่ย มันทำไม่ได้เลยค่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเราเอารถรุ่นไหนมาเทียบกัน ใช้รถในประเทศไหน มีพฤติกรรมการใช้งานแบบไหน ปัจจัยพวกนี้ส่งผลหมดเลยค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือจะบอกว่าไฮบริดคุ้มกว่า EV หรือ EV คุ้มกว่าไฮบริดแบบเหมารวมไม่ได้เลย ต้องดูเป็นเคสเคสไปว่าเทียบรถรุ่นไหนกับรุ่นไหนในบริบทไหนสินะครับ โอเค ชัดเจน
ใช่ค่ะ ต้องรู้รายละเอียดเยอะเลย
ทีนี้จากเรื่อง ที ซี โอ ที่ดูจะยังสูสีพลิกไปมาได้ มาดูภาพใหญ่ในสนามแข่งกันบ้างดีกว่า ตอนนี้มันไม่ใช่แค่ EV ปะทะไฮบริดธรรมดาละ เหมือนเป็นศึกสามก๊ก เอ้ย ศึกสามค่ายยักษ์ ที่มีแนวทางต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้สมรภูมิรถยนต์แห่งอนาคต มันเดือดจริง ๆ ค่ะ เรามาดูผู้เล่นหลักๆ กันนะคะ เริ่มที่เจ้าพ่อ EV อย่าง Tesla จากอเมริกา
ครับ เทสลา
ค่ายนี้เขามีกลยุทธ์ที่ชัดเจนมาก เรียกว่าการบูรณาการในแนวดิ่ง หรือ vertical integration
บูรณาการแนวดิ่งคืออะไรครับ
คือพยายามคุมเกมเองทั้งหมดค่ะ ตั้งแต่การออกแบบผลิตแบตเตอรี่เอง พัฒนาซอฟต์แวร์ในรถ ไปจนถึงการสร้างเครือข่ายสถานีชาร์จ supercharger ของตัวเองเลย
โอ้โห ทำเองหมดครบวงจรเลย
แล้วเขามองไฮบริดยังไงคะ
เทสลามองว่าไฮบริดก็คือรถยนต์สันดาปที่ซับซ้อนขึ้น มีเครื่องยนต์ มีมอเตอร์ มีแบตเตอรี่วุ่นวาย ไม่ใช่ทางออกที่แท้จริง
มองว่าวุ่นวาย
แล้วก็เป็นแค่เทคโนโลยีเปลี่ยนผ่านเท่านั้น พวกเขามองว่าอนาคตต้องเป็น EV ร้อยเปอร์เซ็นต์สถานเดียว แล้วอีกค่ายที่มาแรงแซงทางโค้งมาก ๆ อย่าง บี วาย ดี จากจีนล่ะครับ เห็นว่ายอดขายพุ่งกระฉูดเลย
บี วาย ดี นี่น่าจับตามากค่ะ กลยุทธ์ของเขาคล้ายกับโตโยต้าในแง่ของการมีหลายทางเลือก เรียกว่าแนวทางสองเส้นทางหรือ dual pathway
สองเส้นทาง เหมือนโตโยต้า
คล้ายๆกันค่ะ คือทำทั้งรถ EV เต็มรูปแบบและรถยนต์ Plug-in Hybrid หรือ พี เอช อี วี ควบคู่กันไป แต่สิ่งที่ทำให้ บี วาย ดี น่ากลัวคือการที่พวกเขากำลังท้าชนเจ้าตลาดไฮบริดอย่างโตโยต้าโดยตรง
ท้าชนเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ด้วยเทคโนโลยีไฮบริดใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า ดี เอ็ม ไอ รุ่นที่ ห้า ค่ะ
ดี เอ็ม ไอ รุ่น ห้า ชื่อเหมือน ซี พี ยู เลย มีอะไรเด็ดครับตัวนี้
เด็ดมากค่ะ แต่ต้องย้ำอีกครั้งนะคะว่าตัวเลขต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่ทาง บี วาย ดี เขาเคลมออกมา
โอเคครับ เป็นการเคลม
พวกเขาอ้างว่าระบบไฮบริด ดี เอ็ม ไอ รุ่นที่ ห้า เนี่ย สามารถทำประสิทธิภาพเชิงความร้อนได้สูงถึง สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์
ฮะ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์สูงกว่าโตโยต้าอีกนะนั่น
ใช่ค่ะ สูงกว่า สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ Dynamic Force จาก Toyota แล้วยังเคลมอีกว่ารถยนต์ที่ใช้ระบบนี้ สามารถวิ่งได้ระยะทางรวมกันทั้งน้ำมันและไฟฟ้าสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อน้ำมัน หนึ่ง ถังและการชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งค่ะ
สองพันหนึ่งร้อย กิโล เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันกรุงเทพไปถึงเกือบเกือบชายแดนมาเลเซียเลยนะนั่น ถ้าทำได้จริงนี่คือเปลี่ยนเกมชัดๆเลยนะ นี่มันประกาศศึกกับโตโยต้าซึ่งซึ่งหน้าเลยนี่นะ
ใช่ค่ะ ตัวเลขนี้ถือเป็นการท้าทายโตโยต้าอย่างรุนแรง และสร้างแรงกดดันให้กับผู้ผลิตรถยนต์รายอื่น ๆ อย่างมากเลยทีเดียว
โหดจริง
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่า นี่คือตัวเลขที่เคลมไว้ ต้องรอการพิสูจน์จากการใช้งานจริง และผลการทดสอบจากหน่วยงานอิสระอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แน่นอนครับ ต้องรอดูของจริงกันต่อไป แล้วฝั่งโตโยต้าเองแหละครับ โดนท้าชนขนาดนี้ ยังยืนหยัดกับแนวทางเดิม หลากหลายเส้นทางอยู่ไหมครับ หรือเริ่มมีหวั่นไหวบ้างแล้ว
โตโยต้ายังคงยืนหยัดในแนวทางยุทธศาสตร์หลากหลายเส้นทางของตัวเองค่ะ
ครับ
ดังนั้นพวกเขาจึงยังคงมุ่งมั่นพัฒนาและผลักดันเทคโนโลยี Hybrid Dynamic Force ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นเรื่อยๆ เพื่อเป็นทางเลือกที่สมเหตุสมผล เข้าถึงง่าย และยืดหยุ่นสำหรับผู้บริโภคในวงกว้างต่อไปค่ะ
ฟังดูแล้วเหมือนแต่ละค่ายก็มีเหตุผล มีมุมมองและมีกลยุทธ์ที่น่าสนใจในแบบของตัวเองนะครับ ไม่มีใครผิดใครถูกจริง
ถูกต้องค่ะ ณ ตอนนี้มันคือการวางเดิมพันครั้งใหญ่กับอนาคตที่ยังไม่มีใครรู้คำตอบสุดท้ายจริง
ๆ งั้นเรามาลองสรุปภาพรวมกันหน่อยดีกว่าครับ พอฟังทั้งหมดมานี้แล้ว ผมว่ากลยุทธ์ไฮบริดของโตโยต้ามันไม่ใช่การดิ้นรนเฮือกสุดท้าย หรือการกลัวที่จะเปลี่ยนแปลงอย่างที่บางคนอาจจะมองนะครับ
ๆ เห็นด้วยค่ะ
แต่มันคือการอ่านเกมตลาดที่รอบคอบ และเป็นการเดิมพันที่ผ่านการคิดคำนวณมาอย่างดีแล้วจริง
เห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ โตโยต้ากำลังใช้ประโยชน์จากช่องว่าง หรือความท้าทายที่เทคโนโลยี EV ยังคงมีอยู่ในปัจจุบัน
ๆ ช่องว่าง เช่นอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาเริ่มต้นที่ยังค่อนข้างสูงสำหรับคนส่วนใหญ่ ความกังวลเรื่องระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง หรือที่เรียกว่า range anxiety นะคะ
อ่า ใช่ใช่กลัวแบตหมดกลางทาง
ที่หลายคนยังกลัวว่าชาร์จครั้งเดียวจะวิ่งไม่พอใช้ และปัจจัยที่สำคัญมาก ๆ ก็คือ โครงสร้างพื้นฐานด้านสถานีชาร์จ
เรื่องนี้สำคัญเลย
ที่ถึงแม้จะพัฒนาขึ้นมาก แต่ก็ยังไม่สะดวกและครอบคลุมเท่ากับปั๊มน้ำมันในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วโลกค่ะ
จริงที่สุดครับ ต่อให้รถ EV มันดีเลิศแค่ไหน แต่ถ้าหาที่ชาร์จยาก หรือต้องรอคิวชาร์จนานๆ มันก็ยังเป็นอุปสรรคใหญ่สำหรับวิถีชีวิตของใครหลายๆ คนอยู่ดี
ใช่ค่ะ
การมีไฮบริดที่เติมน้ำมันได้เหมือนเดิม แต่ประหยัดขึ้นมากๆ มันก็เลยยังเป็นทางเลือกที่น่าสนใจมาก
ดังนั้นสิ่งที่เราควรจับตามองต่อไป อาจจะไม่ใช่แค่ว่าใครจะชนะระหว่าง EV กับไฮบริดนะคะ
ๆ แต่เป็นอะไรครับ
ของเทคโนโลยีที่หลากหลาย ที่แต่ละค่ายพยายามพัฒนาขึ้นมา เพื่อตอบสนองความต้องการ เงื่อนไขและข้อจำกัด ที่แตกต่างกันของคนในแต่ละภูมิภาคทั่วโลกมากกว่าค่ะ
และแน่นอนว่าในระยะสั้นถึงระยะกลางนี้ เทคโนโลยี Hybrid Dynamic Force ของ Toyota ก็ถือเป็นผู้เล่นตัวจริงเสียงจริง ที่น่าจับตามองมาก ๆ ในสมรภูมินี้
แน่นอนค่ะ
และปฏิเสธไม่ได้เลยว่า มันเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ และสมเหตุสมผลมาก ๆสำหรับผู้บริโภคจำนวนมาก ที่ยังไม่พร้อม หรือไม่ต้องการก้าวไปสู่ EV เต็มตัวในตอนนี้ครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งจริง
เอาละครับ ก่อนจะจากกันในวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้าย ชวนให้ไปขบคิดกันเล่น ๆ ดูครับ
ๆ ค่ะ
ในยุคที่เราเห็นทั้งเทคโนโลยีใหม่ ๆ ที่มันวิ่งไปข้างหน้าเร็วมาก ๆ อย่าง EV แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ยังเห็นข้อจำกัดมากมายในโลกความเป็นจริง ทั้งเรื่องโครงสร้างพื้นฐาน เรื่องราคา ว่าพลังของการเลือกของผู้บริโภคอย่างเราๆเนี่ย จะกลายเป็นตัวเร่ง หรือตัวกำหนดทิศทางของอุตสาหกรรมรถยนต์ในทศวรรษหน้าได้เร็วแค่ไหนกันนะ
Toyota. Ready to challenge the E V world.